โอเคโอเคครับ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 
โอ้นี่ลูกใหม่เลยนะเนี่ย
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มากับทาง หน้าที่พยัคฆ์ไทยนะครับหน่วยป่าไม้นี้ ความเชื่อความเชื่อครับผม พอดี ลุงน้อยกับพี่นาทีนะครับกับพี่เดี่ยวก็ได้มีการไลฟ์สดตอนไม่จะไหลก็ไปเอาอาหาร ก็เลย พบเห็นการกระทำความผิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยแจ้งหน่วยพยัคฆ์ไทยนะครับเขาก็เลย มาดูนะครับ
โอ้ โค่นต้นไม้เป็นหนึ่งต้นตรงนั้นนะครับ สดสด โอ้นี่รอยนะครับรอยสดๆเลยนะครับ
เห็นรอยใบใบไม้ฮะข้างหน้า
ไม่โคได้ไหม
ใช่ครับผม
ต้นไม้ล้ม
แล้วก็รู้เลยนะ ไม่เห็นรถพี่แล้วป่ะ
ไหนแมคโครอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ต้นไม้ล้ม
ไหนพี่นาทีแมคโครอยู่ไหนอะ
ขึ้นไปขึ้นไปเลย
ข้างบนเหรอ
แล้วมันรู้ไหม ข้างหน้ามีรอยใบไม้หักอยู่อะ เดียวเดียว พี่อันนี้เจ้าที่หน่อยนะครับครับผมอันนี้มีคนคนนะ
คนนี้ผมผมเพิ่งมาใหม่ แล้วก็
นี่คือรอยแมคโคร วิ่งมาทางนี้นะครับ ไม่น่าจะขับไวขนาดนั้นหรอกป่ะ วิ่งเข้าป่าไปหรือเปล่า โอ้ย นี่คือการลุกป่าของแท้ๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าของใคร ใช่ใช่ เป็นอุทยานนะครับ อุทยานแห่งชาตินะครับ โอ้นี่ล้มไม้ล้มป่ากันบานเลยครับ หนีออกข้างไหน <laughs> ผมว่าน่าจะหนีออกทางนี้แล้วครับ
ใช่นี่
เนี่ย รอยใหม่ๆเลย โอ้ วิ่งไม่ไหว หอบแดก วิ่งตามไม่ไหว ต้องใช้ Google Earth เช็คดูว่า ไม่จอดอยู่ที่ไหน ลอยไปทางนี้นะครับ ไม่สามารถจะกบรอยได้นะ น่าจะลอยสุดใครตรงนั้นนะ ขึ้นรถไปแล้วแน่ๆเลย อ๋อมาขึ้นรถตรงนี้เหรอครับ นี่ครับรอย รอยขึ้นรถตรงนี้นะ รอยสุดสิ้นสุดตรงนี้ขึ้นรถตรงนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ ใครมี Google Earth Search เช็คหน่อยนี้ เช็ค Google ดูไหมว่าเออตอนนี้มีสีสีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างได้บ้าง
พื้นที่เหรอฮะหรือว่า
เช็ค เราสามารถเช็คภาพทางอากาศได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวลองเช็คดูเนาะ ว่าแล้วตอนนี้อยู่ตรงไหน
ครับ ผมกลับไปที่ตรงนู้นกัน
ฮะ
เดี๋ยวผมกลับไปที่
ครับผม แถวนี้ไม่มีเลยครับ อ ออกไปแล้วนะครับผมออกไปแล้ว รถบรรทุกแมคโครออกไปแล้วนะ แถวนี้ไม่มีเลย เช็คในแผนที่แล้วนะครับ เช็คดาวเทียมละแถวนี้ไม่มีแผนที่ไม่มี อันนี้เลย โหมาสไกลเชียว ใช่เพราะมันไม่เคยเห็นรถไง เข้ามาแล้วก็ออกไป เมื่อกี้ไม่ไม่ เรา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  search หาตามไอ้นี่นะครับ อ่า search หาตามถนนนะ เดี๋ยวดูทำทำถนนก่อนนะครับ บริเวณนี้ไม่มีนะ เช็คแล้วเช็คกับแผนที่แล้วนะครับบริเวณนี้ไม่มีไม่มีซ่อนอยู่นะครับ เพราะแมคโครมันจะเป็นสีเหลืองใช่ไหม มันมีจุดน่าสงสัยอยู่จุดหนึ่งเลย มันมีจุดน่าสงสัยอยู่จุดหนึ่งนะ เอ่อ อยู่ข้างหลังเรานี่เอง อยู่ข้างหลังเรานี่เองนะ คือน่าสงสัยอะ มันน่าจะถอย มันน่าจะใส่รถตรงนี้แล้วก็ถอยไปข้างหลังครับ เพราะว่านี่
ตรงนั้น
ดูดิ
ขึ้นเลยครับ
ใช่เนี่ย เห็นไหม
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
มันน่าจะ มันน่าจะขึ้นรถตรงนี้เพราะมันขึ้นรถตรงนี้แล้วมันถอยไปข้างหลังมันไม่ได้ออกไปข้างในมันไม่ได้ออกไปข้างใน
ใช่ รอยขึ้นตรงนั้นครับ
ใช่แต่มันถอยไปไง
ผมเออ
พอขึ้นป๊อปมันถอยเพราะว่า ไปทางข้างหน้าไม่มี ไปทางข้างหน้าไม่มี ไปทางข้างหน้าไปซ่อนข้างหน้าไม่มีไม่มีที่ซ่อน แต่เนี่ยดูดูตรงนี้คือจุดเราที่อยู่ใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้คือจุดเราอยู่ ว่า
นี่คือห้อยใบไม้ครับ
อืม
ใบไม้ ไปเกาะไปเกี่ยว
โอ้ไป
ใบไม้ยังไม่
คือถ้าถ้ามันออกทางนี้มันต้องสวนกับเรานะ
ครับ
ผมว่ามันผมว่ามันผมว่ามันถอยไปข้างหลังครับพอรถที่มาใส่มันก็สูงนะใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยผมว่ามันต้องถอยไปข้างหลังครับ อ่าพี่ดูพี่พี่พี่ลองดูนี่พี่ลองดูนี่ ผมว่ามันสงสัยนะไอ้ เดี๋ยวนะมันมีอยู่ ตอนที่เห็นอยู่ตรงนี้หายไปไหนวะ น่าสงสัย คล้ายๆรถนะคล้ายๆรถใหญ่อะนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นอยู่ น่าขยับนะครับ ไม่ต้องถามไอ้ เจ๊เขาตัดไม้อยู่ ว่าเมื่อกี้เห็น
ฮะ
รถตู้แมคโครวะ
ผมเมื่อยเลย
เขาเมื่อจักรถบันไดแล้ว
ว้าว
สองชั่วโมง
ประมาณ
เอ้าเขาไม่ได้ถอยไปข้างหลังหรอเขาไปทางนี้หรือไปทางนี้
ผมเลยเมื่อย
สองชั่วโมง
ตอนผมมานะผม
พูดจักบอกว่า
ผมจับได้ครับ ผมไม่รู้เลยครับ
เออระวังชนครับ ก็ เอ่อที่เขาเห็นนะประมาณ เอ่อบ่ายโมงครึ่งที่มาเห็นที่เขาทำงานอยู่นะ แล้วเขาไลฟ์ด้วยไง
อืม
ไปตรวจยึดพื้นที่ เดี๋ยวค่อยไล่ตามหา
เนี่ย
อ่า
เนี่ยเนี่ยบน
ตามทาง
เดี๋ยวผมอยู่ เพราะตรงนี้นี่มันน่าจะ
เออ นี่ร่องรอยร่องรอย